กฎหมาย เรื่องสรรพสามิตนะครับ สำคัญมากนะครับเร่งด่วนมากนะครับแต่ก็ถูกยับยั้งไว้
เต้มงคลกิจนะก็นำพรรคเล็กถอนตัวนะครับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลครึ่งทาง นะแกนมาเป็นฝ่ายค้านอิสระนะฮะก็เป็น ยึดอยู่ตรงกลางจากเดิมไปอยู่ฝ่ายค้านทั้งหมดบางส่วนพรรคเล็กแตกไปอยู่รัฐบาลบางส่วนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ตรงกลาง นะเป็นฝ่ายค้านอิสระนะวายง่ายนะฮะกลุ่มสิบหกก็คือฝ่ายค้านอิสระนั่นเอง นะครับก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้นั่นหมายความว่ามันจะส่งผลทำให้รัฐบาลนั้น ยุบสภาหรือไม่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ยืนยันฟันธงได้เลยฮะไม่มีการยุบสภาไม่มีการลาออกนะครับอย่างนี้มันเกิดขึ้นแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะมีการจัดตั้งกลุ่มสิบหกขึ้นมาเป็นเอกเทศ นะครับแยกตัว นะครับ ออกมานะทางฝั่งรัฐบาลคือเป็นพรรคเล็กทั้งหลายมารวมเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มสิบหกในขณะที่ธรรมนัสก็สวนโหวตรัฐบาลนะครับเรื่องของ ทำ เรื่องของเบียร์ สุราให้ถูกกฎหมายก็สวนโหวตรัฐบาลตกลงมันเกิดอะไรขึ้นตกลง ธรรมนัสอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ นะครับและสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กฎหมายหลายกฎหมายที่เร่งด่วนนะครับกฎหมายพรบการศึกษากยศนะครับกฎหมายอนุญาโตตุลาการหรือเมื่อวานกฎหมาย เรื่องสรรพสามิตนะครับ สำคัญมากนะครับเร่งด่วนมากนะครับแต่ก็ถูกยับยั้งไว้นะครับจาก กระบวนการสภาบางอย่างนะครับที่ยังมีช่องโหว่อยู่นะครับ ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วเมื่อประชาชนทั่วไปถูกโทษนะครับระงับ ให้ไม่ให้เกิดการสมัครเกิดขึ้นนะครับมันน่าจะบังคับใช้ได้กับสส เช่นกันครับเพื่อเป็นบรรทัดฐานและก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผม
นะฮะเป็น เรื่องของธรรมนัสโหวตสวน นะก็เรื่องของทำให้ สุรา นะ เบียร์ทั้งหลายเนี่ยสุรายาเมาอะไรให้ไม่ให้เป็นสาธารณะนะก็โหวตสวนประเด็นทำให้โหวตสวนโหวตสวนรัฐบาลนะครับจนเป็นให้ประเด็นนี้สามารถผ่านสภาไปได้ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณา นะครับของสภาผู้แทนราษฎรโดยจะใช้เวลาในการพิจารณาอยู่ประมาณหกสิบวันหรือสองเดือน นะครับในขณะที่ทาง ฝั่งของสสเต้มงคลกิจก็มีการตั้งกลุ่ม นะเรียกว่ากลุ่มสิบหกซึ่งมามีการรวมพรรคเล็กทั้งหมด นะครับมารวมเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเป็น เขาเรียกว่า ฝ่ายค้านอิสระนะหรือเป็นผู้ที่เป็นพรรคกลางขึ้นมาและอ้างเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนตอนนี้การเมืองก็เลยสับสนตกลงมันจะไปทิศทางไหน ธรรมนัสอยู่ฝ่ายไหนกันแน่และความจริงมันคืออะไร ในเชิงงานสังเคราะห์เอาทีละเรื่องนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะซึ่งอนุทินชาญวีรกูลยืนยันว่า รัฐบาลไม่ได้แตกกันถึงแม้ว่าจะมีเจ็ดรัฐมนตรีบอยคอตนะครับไม่เข้าร่วมประชุมในการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็ตามสำหรับคณะรัฐมนตรีนะครับเราจบไปเรื่องหนึ่งนะนั่นก็ว่ากันไป เรื่องที่สองนะครับเรื่องของธรรมนัสนะครับตกลงยังไงนะครับคือจริงๆแล้วเรื่องของเหล้าบุหรี่เนี่ยนะเรื่องเหล้าบุหรี่ให้เปิดเสรีนะครับโดยเฉพาะ เหล้ากับเบียร์ให้เปิดเสรีถูกกฎหมายเนี่ยที่ก้าวไกลเป็นคนเสนอเรื่องนี้นะก้าวไกลก็โวยวายทำไมต้องเอาไปดองไว้ถึงเก้าสิบวันมันเกิดอะไรขึ้นเอาไปแขวนไว้ทำไมผ่านสภาเรียบร้อยให้แขวนเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่เสียผลประโยชน์ไม่ใช่รัฐบาลนะครับคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือว่าผู้ได้รับสัมปทานเบียร์และเหล้าถ้าเปิดเสรีขึ้นมาให้เกษตรกรทำเป็นปกติทำเหล้าขาวทำให้อนุญาตตามปกติ คนที่จะเสียผลประโยชน์มากที่สุด นะครับก็คือผู้ได้รับสัมปทานซึ่งก็มีอยู่ สองสาม เจ้าช้างสิงห์อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่าง นะก็ต้องได้รับความเดือดร้อนนั่นหมายความว่ามันเป็นเกม นะที่ เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนดูเขาจะจบยังไงก้าวไกลโวยวายเรื่องนี้ไม่ควรจะถูกเอาไปแขวนจะต้องเอามาพิจารณาทันที นะทำไมคนที่เสนอก็เคยถูกจับ นะในเรื่องของ โรงเบียร์ไม่ถูกกฎหมายมาก่อนเขาก็ดิ้นที่จะทำให้มันถูกกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยเบื้องหลัง นะครับในส่วนของ เต้มงคลกิจนะก็นำพรรคเล็กถอนตัวนะครับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลครึ่งทาง นะแกนมาเป็นฝ่ายค้านอิสระนะก็เป็น ยึดอยู่ตรงกลางจากเดิมไปอยู่ฝ่ายค้านทั้งหมดบางส่วนพรรคเล็กแตกไปอยู่รัฐบาลบางส่วนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ตรงกลาง นะเป็นฝ่ายค้านอิสระนะวายง่ายนะฮะกลุ่มสิบหกก็คือฝ่ายค้านอิสระนั่นเอง นะครับก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้นั่นหมายความว่ามันจะส่งผลทำให้รัฐบาลนั้น ยุบสภาหรือไม่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ยืนยันฟันธงได้เลยฮะไม่มีการยุบสภาไม่มีการลาออกนะครับอย่างนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนส่วนจะปรับรัฐมนตรีก็จะมีจังหวะของมันแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ นะครับก็คงหลังการอภิปรายโดยไม่มีการลงมติในเดือนกุมภาพันธ์คือหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปกุมภาพันธ์เข้ามาว่าไอทียกหนึ่งนะครับถึงจะพูดเรื่องของการปรับรัฐมนตรีได้แต่ตอนนี้ยังไม่ทำไม่ยุบสภาไม่ลาออกนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นธรรมนัสอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ถ้าเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้ธรรมนัสก็ยังคงอยู่ฝ่ายรัฐบาลแต่ทำไมไปโหวตฝั่งนู้นมันเกี่ยวข้องนู่นฮะคนที่เสียผลประโยชน์ ก็คือผู้รับสัมปทานสุรา และ เบียร์ นั่นเองนะฮะจึงเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งนะครับก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน